สวัสดีค่ะ แคทรินยามอสันนะคะ วันนี้เราก็ จะไปถ่ายแบบกันค่ะของ Zipmex นะคะธีมวันนี้ก็ น่าสนุก น่าตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ก็วันนี้นะคะคอนเซปต์ของ Zipmex เป็นคอนเซปต์ Revolution ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะเป็นธีมจากหนัง Revolution ทั้งหมดนะ ก็แต่ละคนก็จะแต่งตัวเป็น character ตามหนังแต่ละเรื่องที่เกี่ยวกับ Revolution อะไรเงี้ยส่วนของแคทเป็น Katniss Everdeen ค่ะ จาก Hunger Games ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูรูปกันเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายเองแต่ก็ยังไม่เห็นเลย <laughs> ค่ะ ก็รอเป็นเซอร์ไพรส์ละกันนะคะ บ๊ายบาย The crypto revolution is here.